คือโดยความเป็นจริงเนี่ยถ้าพลเอกประยุทธ์กำหนดเวลาตามรัฐธรรมนูญเนี่ย คนที่มาใหม่เขาจะได้มีเวลาเตรียมการอย่างเป็นระบบนะ แต่ว่าณขณะนี้มันอีหลักอีเหลือกันไปหมด
ก็นี่ไงผมว่ามันติดแค่คนคนเดียว
คือโดยธรรมเนียมเนี่ยตอนนี้ต้องถือว่ารัฐบาลเนี่ยเขาเป็นอำโน่นะ
ครับ
อืมอืมอืม
พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ย ทีนี้มันมีสองระบบที่มันซ่อนอยู่เนี่ย เกิดสมมุติว่าพลเอกประยุทธ์เกิดพ้นตำแหน่งไปไม่ว่าท่านบอกเอ้ยผมพอแล้วนะเอาตามแบบพลเอกเปรม
อืม
หรือว่าเอ้าผมลาออกก่อนเพื่อไม่มีปัญหาให้ได้ส่งมอบกันไปได้
ซึ่งซึ่งซึ่งเส้นทางนี้ยากเหลือเกิน
หรืออันที่สาม ศาลตัดสินว่าแปดปีจบ
อืม
ในกรณีอย่างเนี้ย อำนาจเนี่ยก็ควรจะอยู่ในขั้วรัฐบาลเดิมก่อน
อืม
ในช่วงรอยต่อเพราะมันเหลือไม่กี่ไม่กี่เดือน
อืม อืม
ขั้วรัฐบาลเดิมก็มีใครบ้างอ่ะมีพรรคพลังประชารัฐ
ภูมิใจไทย
มีภูมิใจไทยมีประชาธิปัตย์อ้าวพรรคเล็กพรรคน้อยพรรคย่อยนี่นะอ่า
อ่าแล้วก็พรรคอะไรชาติไทยหรืออะไรสักอันหนึ่ง
อ่า ทีนี้ถ้าจะ จัดในขั้วเดิมที่เขาเรียกว่าอำโนไทยอำโนไทยนี่แหละ
อืม
ครับ
แต่ว่าใครบ้างอะที่จะมีชื่อ ถ้าในขั้วอำโนนี่นะก็มีคุณอนุทิน
อนุทิน เอ่อ
มีคุณอภิสิทธิ์
อภิสิทธิ์มี
อ่า
ชัชชาติมี
ไม่ใช่ชาติอยู่เพื่อไทยอยู่
นี่คนละขั้ว
เอ้ย
เพื่อไทย
ไอ้นั่นเดี๋ยวนะ
มันเรียนชื่อเพื่อไทย
ไม่ใช่ชาติเดี๋ยวกัน ก็เหลือแค่สองคนเนี่ย
อ่า ใช่ก็ใช่ถ้าอยู่ในขั้วนี้ก็เหลือสองคน
เหลือสองคนเหลือสองคนเหลือสองคนเออ
อภิสิทธิ์กับอนุทินท่านอภิสิทธิ์กับท่านอนุทินถูกไหม
ใช่ ใช่
อ่า ทีนี้ สองท่านนี้ ในยามวิกฤตเนี่ย พรรคร่วมก็ต้องดูกันก่อนว่าเราจะเอาใครกัน
อืม
ถ้าเห็นว่าเฮ้ยเพื่อนมันไปกันได้นะให้พูดจากันได้ทุกฝ่ายเพื่อเห็นแก่ชาติบ้านเมืองเดินไม่ได้นะเอาลุงป้อมมาแหละ
อืม อืม ก็ได้ก็กฎกฎหมายเปิดทางให้
วันนี้ก็ใช่ดิ วันนี้ ต้องยอมรับนะว่าบ้านเมืองที่มันยังพอไม่แตกหักกันมากเนี่ยลุง
ครับ
อืม
ป้อมนะ
อืม
ไม่ได้ผมเชียร์ลุงป้อมนะผมอยู่กับท่านมาห้าปีก็จริงนะแต่ผมไม่ได้เชียร์ท่านนะ
ไม่แต่ว่า
ผมบอกแล้วไม่ได้ออกความเพราะความอยากไม่อยาก
อะไรที่มันจะเป็นไปตามกลไกรัฐธรรมนูญเนี่ยมันไปได้
แต่ความที่ คือบ้านเมืองของเราเนี่ยมันต้องพูดจากัน
อืม
เรานึกดูดิกบฏเมษาฮาวายเนี่ย เขาจับป๋าไปนะ
อืมอืม
แต่พอเรียบร้อยเนี่ยปรากฏว่าต้องไปเลี้ยงดูแลเขาต้องส่งผมเป็นทนายไปแก้ต่างให้พวกกบฏแล้วต้องส่งเงินส่งทองไปดูแลอ่าเยอะนะ
และต้องตราพระราชกำหนด
เออ
นิรโทษกรรมให้
คือเขาไม่ได้ถือเป็นเรื่องอะไรถือว่าเอามันจบไปแล้ว
ใช่ใช่ เออ
เพราะอันนี้ก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราถือประโยชน์ชาติเป็นที่ตั้งนะมันคุย
ครับ
อืม
กันได้หมดกับคุณทักษิณเหรอผมเชื่อว่าลุงป้อมคุยได้
อืม อืม
กับฝ่ายค้านทุกคนน่ะลุงป้อมคุยได้
อืม อืม
รัฐบาลทุกคนลุงป้อมคุยได้
แต่ปัญหาว่าลุงป้อมคุยกับลุงตู่ประยุทธ์ได้ไหม
อืม
เออนั่นแหละที่นั่นแหละที่เป็นปัญหา
เห็นว่าคุยได้ทุกคนเห็นคนนี้คุยได้ไหม
ไม่ใช่แล้วก็ลุงลุงป้อมก็ไม่เคยรู้ว่าประยุทธ์ทำอะไรนะ เขาเขาเขาไม่รู้เลยนะเนี่ยเนี่ยประ
ผมไม่ก้าวล่วงไป แต่ว่าพูดถึงว่าในขั้วรัฐบาลเมื่อหลังพลเอกประยุทธ์แล้วเนี่ยถ้าหากว่าจะให้บ้านเมืองมันไปได้นุ่มนวลนะ
ครับ
หนึ่งก็เอาคนที่เป็นแคนดิเดต
อืม
ที่พรรคการเมืองเสนอชื่อตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเก้านั่นแหละ
อืม
ก็มีท่านอนุทินหรือท่านอภิสิทธิ์
อืม
ท่านอภิสิทธิ์ก็เหมาะนะเพราะตอนนี้จำเป็นเรื่องต่างประเทศใช่ไหม
อืม อืม
ถามว่าวันนี้เนี่ยใครรู้เรื่องต่างประเทศตะวันออกตะวันตกดีเท่าท่านอภิสิทธิ์บ้างไม่มี
อ่าอ่า อภิสิทธิ์ตอนนี้อันนี้อันนี้อันนี้ต้องให้เขาอ่า
อ่า ท่านอภิสิทธิ์เนี่ยมีกุนซือดีๆข้างตัวทุกคนอย่างมีนายไพศาลมาอยู่นี่รับรองเลย
อ่า โอเค
นี่พูดเล่นหรอกครับไม่ไหวหรอก ทีนี้ หรือไม่ก็ท่านอนุทินเห็นไหมวันนี้ท่านก็ประกาศความพร้อมแล้วนะ
อืม อืมอืม
สำหรับในทางการเมืองเนี่ยพูดแค่นี้
อืม
ก็คือการยืนยันว่าผมพร้อมเป็นนายกแล้ว
อืม
ต่างกับก่อนหน้านี้นะ
อ่าใช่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 
ก่อนหน้านี้เนี่ย
อืม
ก่อนเลือกตั้งหกสองท่านบอกว่า
ครับ
หลังเลือกตั้งเราจะไม่ร่วมสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เด็ดขาดเป็นเผด็จการนะยืนยันมั่นเหมาะ
อืม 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 อืม
พอเลือกตั้งเสร็จโครมเข้าเลย
อ่า
เนี่ยเมื่อสักเดือนกว่ามาเนี่ย
ความหมายความหมาย
ก็ว่า เลือกตั้งคราวหน้าเราจะไม่ร่วมกับพรรคชาติเพื่อไทยโดยเด็ดขาดเขาถึงมาอ้าวอย่างนั้นไปแล้ว
เออ เออ เออ
<laughs> เลยต้องมาบอกว่าตอนนี้ผมพร้อมเป็นนายกแล้ว
อันนี้ อันนี้ก็เรียกว่า ภาษาพิเศษทาง
เพราะว่า
แต่อันนี้
การเมือง
คำคำสัญญาเป็นความจำเป็นในอดีต
เออ
พูดแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย
เออ
ท่านอนุทินก็เหมาะแล้วท่านก็ประกาศความพร้อมแล้ว
อืม
แล้วจริงๆท่านก็เหมาะนะ
ผมผมไม่ติดใจนะ
ท่านรู้เรื่องธุรกิจรู้เรื่องต่างประเทศ
เออ อืม
แล้วท่านโอบอ้อมอารีกับราษฎรนะเป็นรองนายก
ใช่ใช่
กลางวันกลางคืนใครจะเป็นจะตายหัวใจมีปัญหาเนี่ยท่านเอาเครื่องบินนะไปเออไปไปไปเอาหัวใจไปเปลี่ยนให้ไปนะ
ครับคอปเตอร์ไปแล้วคอปเตอร์ไปแล้ว อ่าคอปเตอร์ไปแล้ว อืม
แล้วคนแบบนี้หาง่ายเสียเมื่อไหร่
อืม
แล้วอยู่บริหารกันมาเนี่ย
อืม
กับรัฐบาลนี้นะ แล้วก็ท่านก็นับถือพลเอกประยุทธ์
อืม
พลเอกประยุทธ์ไปเนี่ยถ้าคนนี้มาปิดท้ายให้นะปลอดภัยไหม
อืม ปลอดภัย
เนี่ยไม่ดีกว่าเลย
ก็ก็
ไม่มันปนะ
มันไปทางไหนก็ได้มันไปตามรัฐธรรมนูญน่ะ
เอาละแต่ถ้าเห็นว่าเนี่ยการเมืองมันซับซ้อนมากนะ
เออ เออ
ท่านอนุทินบางทีท่านก็เป็นคนหนุ่มอะ
เออ
เอาลุงป้อม
อืม
ก็เป็นผู้ใหญ่
ก็ได้
ก็เนี่ยก็ทุกคนก็ไม่ขัดข้องอะไรเนี่ยอย่างนี้จะไม่ดีกว่าหรือแล้วใครจะมาปิดประตูหลังบ้านให้เนี่ยพลเอกประยุทธ์จะสบายใจเท่าลุงป้อม
เออ อืม
เอาละผมไม่รู้ว่าเขามีอะไรกันละหรือไม่มีอะไรกัน แต่ผมเชื่อถ้าลุงป้อมปิดประตูหลังเนี่ยพลเอกประยุทธ์จะปลอดภัยที่สุดและสบายใจที่สุด
ก็ก็ ก็แล้วแต่แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นช่องทางตามรัฐธรรมนูญที่มันมีอยู่
ใช่
ก็ทำไปตามนี้ถูกไหมแต่ว่าพอคุณไม่ทำอะไรเลยเนี่ยตอนนี้ใครก็เตรียมตัวไม่ได้ประธานรัฐสภาก็ไม่รู้จะทำยังไงปลัดกระทรวงก็ไม่รู้จะทำยังไง
ก็ไปตามขั้นตอน คือ มันจะเป็นแบบอย่างอ้างไม่รู้กฎหมายกัน
เออ
อ่ะ
เพราะว่าท้ายที่สุดคือการไม่ไว้วางใจ คือไม่ไว้วางใจตั้งแต่คนที่ใกล้ตัวคนที่ร่วมกันมาจนกระทั่งพรรคร่วมรัฐบาล
ที่เราพูดเนี่ย ยังไม่พูดถึงปัญหาการเมืองและจิตวิทยาสังคมนะ
ใช่ใช่
อ่า
ถ้าพูดเรื่องนี้ไปใหญ่เลยนะ
ผมจะบอกให้นะการไม่ไว้วางใจในสภาเนี่ย เป็นเรื่องเล็ก แต่ถ้าเกิดการไม่ไว้วางใจ ของประชาชนเนี่ยอันถือว่าเป็นการไม่ไว้วางใจในทางสาธารณะเนี่ย
มันจะยกบัญชีทบต้นมาตั้งแต่เราให้สัญญาอีกไม่นานเนี่ยมันจะยกมาตั้งแต่โน่นเลย
นี่เรื่องใหญ่มาก นี่เรื่องใหญ่ ใช่นี่จะเรื่องใหญ่มาก
คือผมเชื่อว่าหลังจากเที่ยงคืนวันที่ยี่สิบสามเนี่ย พลเอกประยุทธ์เนี่ย จะพบสัจธรรมแห่งชีวิตที่เป็นของจริง
อืม
เพราะปรากฏการณ์คนไทยในขณะนี้ดูเหมือนว่าไม่มีอะไร
อืม
แต่ว่าวัดกันก็ได้ว่าหลังเที่ยงคืนวันที่ยี่สิบสามเนี่ย
อืม อืม
ลองดูสถานการณ์ณขณะนี้
อืม
ซึ่งปรามาสไม่มีคนไม่มีประชาชน
อืม
อะไรก็ได้ทุกอย่างรอดมาหมดเนี่ยสามสี่เรื่องเนี่ย แต่ว่าคิดว่ารอดกันต่อและให้คนที่ตัวเองเกี่ยวข้องมาบิ้วกันเนี่ย
จอมพลถนอมเนี่ยจอมพลประภาสเนี่ยนะ
ฮะ
ท่านครองอำนาจมายาวกว่าพลเอกประยุทธ์ใช่ไหม
สิบกว่าปีครับ
เวลาไปเนี่ย
จงทำดีจงทำดี
ไปเพราะคนสิบสามคนเองนะ
ครับ
เริ่มจากหกกลายเป็นสิบสามไป
อ่าใช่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 
เห็นไหม เนี่ยรสชอำนาจโอ้โหไม่มีใครด้านไหนยิ่งใหญ่
โอ้โห
เจ็ดวัน ไป
แต่นี่เขาท้านะจำไม่ได้เหรอล่าสุดไม่กี่เดือนที่เขาท้าประชาชนอยู่บอกใครจะมาไล่เขาก็มาดิ เออนั่นก็มาดิ
คือเพราะว่าตลอดระยะเวลาเนี่ยคือประชาชนเนี่ยพลเอกประยุทธ์เข้ามาในวันที่ประชาชนเนี่ย ยากลำบาก
อืม
และก็บริหารประชาชนให้จนจนกระทั่งไม่มีแรง และก็ ให้คนไทยมีความชินกับการไม่ต้องรักษาคำมั่นสัญญา
อืม
ให้การผิดคำมั่นสัญญาให้กลายเป็นเรื่องปกติคือตระบัดสัตย์
อืม อืม
เป็นเรื่องปกติ
อืม
และที่สำคัญที่สุดก็ไม่เห็นประชาชนจะเอาจริง
อืม
พรรคการเมืองก็ไม่เอาจริง ประชาชนก็ไม่เอาจริง
สมัยจอมพลถนอมก็เป็นแบบนี้นะ
ก็เป็นแบบนี้นี่ก็จอมพลประภาสบอกว่าจะวัดจากคนจากเรือนหมื่นเห็นทีจะยาก
อืม
ตอนนั้นน่ะเขาบอกถึงหมื่นยังไม่ถึงเลย
ท้ายที่สุดเขาออกมาเต็มไม่เห็นเลยไง
ใช่เอามากันเต็มเต็มเลย
อ่า
อืม
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ